สบคเตรียมประชุมชุดใหญ่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ ประเมินตัวเลขผู้ป่วยโควิดยังทรงตัว ขออย่าซื้อยากินเอง เหตุอาจไม่ได้มาตรฐาน ขณะที่กรมควบคุมโรคเผยผลตรวจคนใกล้ชิดหนุ่มเยอรมันไม่เจอฝีดาษลิงค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคกล่าวว่าแนวโน้มผู้ป่วยรายวันยังคงทรงๆอยู่แต่ผู้ป่วยปอดอักเสบเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากสัปดาห์ก่อน สามร้อยเก้าสิบสาม คนขึ้นมาเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนตรงนี้ที่บ่งบอกว่าผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนเยอะคนใส่ท่อช่วยหายใจก็จะเพิ่มขึ้นด้วยด้านทรัพยากรเตียงขณะนี้เตียงสีเขียวยังมีอยู่เยอะแต่มีบางพื้นที่ที่อัตราการครองเตียงระดับสามขึ้นมาที่แดงบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจนเตียงสามารถที่จะขยายไปได้ตอนนี้โควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นโรคเดียวที่ต้องการเตียงเพราะจะนำเตียงเหล่านี้กลับไปสู่การบริการภาคปกติในโรคอื่นที่ต้องการเตียงนะคะเช่นโรคปอดบวมจากเชื้อแบคทีเรียมะเร็งเบาหวานเป็นต้นซึ่งเป็นเรื่องที่คณะกรรมการสบคชุดเล็กได้รับทราบและมีการพูดคุยกันนอกจากนี้นะคะมีเรื่องยาที่อยู่ในกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งให้ความมั่นใจอย่างเต็มที่โดยเฉพาะยาโมนูพิราเวียซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีการแถลงข่าวเน้นย้ำว่าภาครัฐดูแลเรื่องการให้ยาผ่านการสั่งยาจากแพทย์และรัฐบาลออกค่าใช้จ่ายนี้ให้จึงไม่ควรที่จะซื้อยานอกจากที่ทางภาครัฐกำหนดไว้ให้โดยยืนยันว่ายาที่ภาครัฐจัดให้มีคุณภาพเพียงพอนอกจากนี้ยาที่ไปซื้อเองไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพยาซึ่งอาจไม่ได้ขึ้นทะเบียนหรือเป็นยาเถื่อนอาจทำให้มีอันตรายได้ค่ะรวมถึงการเตรียมประชุมสบคชุดใหญ่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคได้กำหนดวันขึ้นมาซึ่งทางทีมงานนะคะได้นำประเด็นสำคัญต่างๆจัดเตรียมเข้าที่ประชุมจึงเป็นเรื่องที่ขอความร่วมมือประชาชนช่วยนำไปสู่การดูแลในรายบุคคลและชุมชนค่ะนอกจากนี้เรื่องฝีดาษวานรยังไม่ได้เป็นโรคที่ทางสบคต้องเข้าไปดูแลแต่ใช้มาตรการต่างๆใกล้เคียงกันจึงขอให้ประชาชนรับทราบข้อมูลนำไปสู่การดูแลตัวเองครอบครัวสังคมเพื่อให้ประเทศไทยกลับมามีศักยภาพในการแข่งขันเศรษฐกิจของเวทีโลกได้ด้วยค่ะด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยผลการตรวจหาเชื้อฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงของแฟนสาวของชายชาวเยอรมันนะคะที่ติดเชื้อฝีดาษลิงรายที่สามของประเทศไทยพบว่าเบื้องต้นผลการตรวจเป็นลบโดยรายนี้ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงรวมหกรายมีผลตรวจเป็นลบทั้งหมดแต่ได้ให้เฝ้าระวังสังเกตอาการต่อไปจนครบ ยี่สิบเอ็ด วันตามระยะฟักตัวพร้อมย้ำว่าชายชาวเยอรมันรายนี้เข้ามาไทยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมและวันที่ ยี่สิบ สิบสี่ กรกฎาคมเริ่มมีอาการและผลตรวจติดเชื้อซึ่งอยู่ในช่วงระยะฟักตัว แปดถึงยี่สิบเอ็ด วันดังนั้นนะคะจึงเป็นการติดเชื้อมาจากต่างประเทศซึ่งก็จะมีการสอบสวนโรคต่อไปว่าติดเชื้อจากใครเพื่อประสานกับทางการเยอรมันต่อไปนายแพทย์โอภาสกล่าวด้วยนะคะว่าสำหรับผู้เกี่ยวข้องกับกลุ่มเสี่ยงหกรายนั้นไม่จัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากทั้งหกรายไม่พบเชื้อไม่สามารถเผยแพร่เชื้อให้ใครได้ค่ะทั้งนี้ปัจจุบันไทยพบผู้ติดเชื้อสามรายโดยรายแรกเป็นชาวไนจีเรียมีผู้สัมผัสเสี่ยงห้าสิบรายผลตรวจเป็นลบรายที่สองเป็นชายไทยค่ะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสิบเจ็ดรายผลตรวจเป็นลบและรายล่าสุดชาวเยอรมันมีผู้สัมผัสหกรายผลเป็นลบเช่นกันโดยผู้สัมผัสเสี่ยงของทั้งสามรายจะต้องเฝ้าสังเกตอาการจนครบยี่สิบเอ็ดวันซึ่งเป็นระยะที่นานสุดแล้วโดยสามารถออกไปไหนได้แต่ต้องรอรายงานเจ้าหน้าที่ให้ทราบนายกรัฐมนตรีเมินตอบสภาล่มตีรวนหวนสูตรหารหนึ่งร้อยบอกพิพาทจีนไต้หวันเป็นเรื่องไต้หวันสหรัฐขออย่าตีกันเองค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการเดินทางมาติดตามการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคและประกอบอาชีพอื่นตามความเหมาะสมซึ่งยังต้องติดตามในอีกหลายพื้นที่และหลายจังหวัดรวมถึงมารับทราบปัญหาผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดประชาชนและสสทุกพรรคเหมือนทุกพื้นที่โดยรัฐบาลจะหาวิธีการที่เหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะส่วนเรื่องปัญหาการไฟฟ้านั้นนายกรัฐมนตรียอมรับว่ามีปัญหาเรื่องการปักเสาและยังติดขัดข้อกฎหมายพร้อมย้ำว่าเป้าหมายของรัฐบาลคือการทำให้ประเทศฟื้นตัวให้เร็วที่สุดพร้อมยอมรับว่าอีกหนึ่งปัญหาที่มีคือเรื่องความขัดแย้งซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้แต่รัฐบาลจะพยายามดำเนินการแก้ไขค่ะเมื่อถามว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องการพูดกับประชาชนอย่างเปิดอกนั้นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมไม่มีอะไรติดอยู่ในอกเปิดอกอยู่ตลอดเวลาเพื่อรับฟังปัญหาทุกอย่างมาแก้ไขพร้อมย้ำว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับใครค่ะนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงสถานการณ์ระหว่างจีนไต้หวันและสหรัฐว่าเป็นเรื่องของไต้หวันและสหรัฐก็ว่ากันไปเพราะที่นี่คืออาเซียนเข้าใจอยู่แล้วว่าเราอยู่จุดไหนพร้อมย้ำขออย่าขัดแย้งกันเองโดยนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีเหตุสภาล่มเมื่อวานนี้ว่าจะมีการตีรวนเพื่อให้กลับมาใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารหนึ่งร้อยหรือไม่วิปสามฝ่ายเคาะประชุมร่วม สิบ สิงหาคมลุยกฎหมายที่ค้างต่อด้วยกฎหมายลูกขณะสภาผู้แทนราษฎรนัด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ถกพรบงบวาระสองค่ะมติที่ประชุมวิปสามฝ่ายที่มีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานั่งเป็นประธานการประชุมโดยหารือเกี่ยวกับวันประชุมร่วมกันของรัฐสภาและประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยผลการพิจารณาได้กำหนดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา และกำหนดให้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีขณะเดียวกันกำหนดให้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพุธที่ สิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระสอง อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ เก้า สิงหาคมนั้นไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากวุฒิสภามีวาระประชุมพิเศษในวันที่ เก้า สิงหาคมด้วยค่ะหมอระวีแฉยับสภาล่มเกิดจากการเล่นเกมของพรรคใหญ่อันดับหนึ่งและสองรับไม่คิดจะมีเกมใต้โต๊ะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำจนสภาเสื่อมเสียนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงการประชุมเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุการณ์สภาล่มและอาจจะทำให้การพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ทันภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันว่าตนไม่คิดว่าจะมีการเล่นเกมใต้โต๊ะชกใต้เข็มขัดทำในสิ่งที่ไม่ควรทำและทำให้สภาเสื่อมเสียแต่เท่าที่ทราบคือมีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งออกคำสั่งให้สสในพรรคเซ็นชื่อเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยแต่เมื่อสสบางคนไม่ทำยังอยู่ร่วมประชุมก็ยังมีตัวแทนมาไล่สสให้กลับบ้านอ้างว่านายสั่งให้กลับซึ่งมีหลายคนมาเล่าให้ฟังแม้กระทั่งสสพรรคเล็กบางคนก็ยังถูกตัวแทนคนดังกล่าวมาสั่งให้กลับบ้านเช่นกันและเนื่องจากว่าเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ทำให้สสหายไปจำนวนมากจนในที่สุดสภาก็ล่มค่ะขณะเดียวกันสภาล่มไม่ได้เกิดจากเหตุสมาชิกไม่ครบแบบทั่วไปแต่เกิดจากการเล่นเกมของพรรคใหญ่อันดับหนึ่งและสองที่สมาชิกไม่ยอมแสดงตนร่วมประชุมมีความพยายามจะคว่ำการประชุมให้ได้เพื่อที่กฎหมายลูกจะไม่สามารถมีโอกาสเข้าสภาได้และต้องย้อนกลับไปใช้สูตรคำนวณหารหนึ่งร้อยตามร่างที่กกต.ยื่นเข้ามาในตอนแรกการกระทำเช่นนี้ตนรับไม่ได้ถ้ามาเล่นนอกกติกาแบบนี้ไม่ใช่วิธีที่ลูกผู้ชายทำกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวคือการที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเคยรับปากกันว่าจะมีการประชุมร่วมในวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคมและมั่นใจว่าจะสามารถพิจารณากฎหมายลูกทันแน่นอนตนก็เชื่อถือนายชวนจึงไม่ขอเสนอเลื่อนวาระประชุมแต่กลายเป็นว่ามีการเตะถ่วงมาตลอดตั้งแต่วันแรกก็เกือบจะล่มซึ่งวันนี้ในช่วงบ่ายนะคะคงจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นได้จากการประชุมวิปสามฝ่ายว่าจะมีการประชุมตามกำหนดการเดิมหรือไม่และถ้าเป็นเช่นนั้นก็ถือว่านายชวนรักษาเกียรติของสภาปฏิบัติหน้าที่สมกับเป็นประธานรัฐสภาแต่ถ้าผลประชุมระบุว่าไม่มีการเปิดประชุมร่วมแล้วตนว่าเรื่องนี้นายชวนต้องรับผิดชอบส่วนองค์ประชุมจะล่มอีกหรือไม่เป็นเรื่องนอกเหนืออำนาจของประธานถือว่าได้พยายามดีที่สุดแล้วค่ะชินวรยันประชาธิปัตย์เคารพเสียงข้างมากกลไกตามรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายลูกมองไม่ผิดหากกลับไปใช้ร่างแรกนายชินวรบุญเกียรติรองประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยถึงผลการประชุมวิปสามฝ่ายซึ่งกำหนดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา พิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสในวาระสองและสาม ซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ หลังจากที่ผ่านความเห็นชอบจากกรรมาธิการที่ได้ดำเนินการแก้ไขแล้ว มีสามแนวทางก็คือที่ประชุมรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้วดำเนินการตามขั้นตอนส่งไปยังกกต.ให้ความเห็นว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาร่างกฎหมายก็จะตกไป และแนวทางที่สาม หากการพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือจะครบกำหนดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ รัฐธรรมนูญกำหนดให้กลับไปใช้ร่างกฎหมายฉบับแรกที่ส่งมา ก็คือใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร หนึ่งร้อย ค่ะทั้งนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็พร้อมเคารพเสียงข้างมาก รวมทั้งการใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญที่ทำให้กฎหมายตกไป ก็ถือเป็นความชอบธรรมของอีกฝ่าย พร้อมมองว่าไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่กลับไปใช้ร่างแรก ไม่ต้องผ่านขั้นตอนของกกต.ส่งความเห็นแย้งกลับมาอีก และถือว่าหากมาในแนวทางนี้จะทำให้กฎหมายเลือกตั้งมีผลทันกับการเลือกตั้งในสมัยหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News